สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มแชร์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ มีบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วก็สามารถเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรบริการกันไปได้เลยนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ บวกกับระบบใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะคะ แถมการใช้งานการใช้บริการก็ง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้แล้วนะคะ ราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ก็เลือกเป็น Facebook นะคะ เพิ่มแชร์นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะคะคำนี้ไปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็คัดลอกกันมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดตรงเวลาตรงนี้ได้เลยค่ะ กดคัดลอกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำ100นะคะ ใส่ไป100ในราคา4บาทเองนะคะ ตรงนี้กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการไปที่บริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกดู รายละเอียดทางด้านดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อกันที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวข้อเรื่องก็จะมีอยู่ หลายหัวข้อเรื่องนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่ หน้า ตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ